วันนี้ครูฟ้าจะพามาสร้างคลิปจากภาพนิ่งนะคะ จะเป็นคลิปเต้นหรือการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะใช้คำสั่งเองได้เลยนะคะ อย่างภาพท่าเต้นนี้เราก็ใช้ได้นะคะอ่ะหรือว่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ เปลี่ยนสไตล์นะคะอ่าอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ให้เรามาดาวน์โหลด Meta เอ ไอ นะคะ ใครที่ใช้ Android ให้ไปที่ Play Store ใครที่ใช้ iPhone นะคะ ก็ไปที่ App Store นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดพิมพ์ตรงแว่นขยายนะคะ Meta เอ ไอ M E T A เอ ไอ นะคะ ก็จะเจอ Meta เอ
เมื่อเรา
ไอตั้งสำเร็จแล้วนะคะ ถ้าเรามาเจอหน้าหลักของเขาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เพื่อนๆนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างของครีเอเตอร์อื่นๆนะคะ ที่เขาโพสต์นะคะ แล้วให้เราสังเกตตรงกลมๆด้านล่างนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ ให้เรากดที่สร้างภาพเคลื่อนไหวจากรูปภาพของฉันนะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วให้เราเลือกรูปภาพที่เราจะใช้นะคะ ที่เราจะใช้ อ่ะ กดเข้าไป แล้วเขาก็จะทำการสร้างภาพนิ่งของเราให้เป็นภาพภาพเคลื่อนไหวอัตโนมัติของระบบนะคะ รอสักครู่นะคะ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ให้เรากดดูได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวที่ เอ ไอ สร้างให้เรานะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเองตามคำสั่งของเรานะคะ ให้เรามาที่แก้ไขค่ะ แล้วเราก็ลบออกเลยนะคะ อ่ะ วันนี้เราจะให้เขาเต้นนะคะ เราจะเต้นนะคะ อ่ะ ตัวอย่างนะคะ ครูฟ้าก็จะใช้ใบหน้า อันนี้ครูฟ้าว่ายังไงก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนอีกแอปหนึ่งที่ครูฟ้าแนะนำไปแล้วนะคะ อ่ะ ถ้าเต้นเราออกแบบได้เลย เต้นยักไหล่ยกแขนยกขาส่ายสะโพกอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อ่ะ กดส่งได้เลยค่ะ เราออกแบบท่าเต้นของเราตามจินตนาการเราได้เลยนะ อ่ะ รอเขาประมวลผลสักครู่ค่ะ อ่ะ เมื่อประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดดูได้เลยว่า เราชอบไหม ถ้าเราไม่ชอบนะคะ โอ้ยังเต้นไม่ ไม่พิ้วพอนะคะ เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ค่ะ กดที่แก้ไขค่ะ เราก็ปรับเปลี่ยนคำสั่งเล็กน้อยหรือเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือเราจะไม่ปรับเปลี่ยนนะคะ เรากดส่งเพิ่มเติมใหม่นะ เขาก็จะออกแบบท่าเต้นให้เราใหม่ ก็จะเปลี่ยนท่าเต้นเล็กน้อยนะคะ อ่ะ ก็รอเขาประมวลผลนะ ช่องครูฟ้าเองนะ ครูฟ้าก็จะบันทึกไว้ทุกอันแหละ ที่เขาออกแบบให้ที่เราชอบนะ แล้วเราก็ไปตัดต่อเพิ่มนะคะ จากปกติเขาสร้างให้เรา ห้า วินาทีใช่ไหมคะ เราขยายอีก เก้า วินาที แล้วถ้าเราชอบทั้งหมดค่ะ เราก็บันทึกไว้ทุกภาพภาพเดียวนี่แหละ แต่เราเปลี่ยนท่าเต้นเพื่อที่จะไปตัดต่อเพิ่มเติมให้เขาเต้นแบบต่อเนื่องนานๆนะคะ อันนี้ก็ภาพเดียวเราสามารถที่จะออกแบบท่าเต้นไปเยอะๆได้เลยสามารถที่จะขยายได้นะคะ
เรานะคะ
เราก็กดจากปกติ ห้า วินาทีนะคะ เขาก็จะเพิ่มให้เราเป็น เก้า วินาทีนะคะ รอประมวลสักครู่ค่ะ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เราก็กดดูได้เลย อันนี้เขาขยายให้เราเป็นเก้าวินาทีแล้วนะคะ อ่ะแล้วเราจะเพิ่มเพลงค่ะทุกคนเต้นต้องมีเพลงใช่ไหมคะเราก็กดเข้าที่เพลงค่ะแตะเพื่อใช้นะคะ ฟังเสียงดูนะ
This hit that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls. This hit that ice cold Michelle fight for that white
อ่าอันนี้ ก็จะเป็นเพลงที่เขาเลือกให้เรานะคะ เราสามารถเลือกท่อนได้นะคะเลื่อนได้เลยนะคะว่าเราชอบท่อนไหนนะคะเราก็เลื่อนดูฟังดูนะคะ
gold. City
แต่ถ้าเรา ไม่ชอบเพลงที่เขาเลือกให้
got Chuck's
นะเราก็มา
on it up in the city. Got Chuck's on with Saint
กดที่ชื่อเพลงได้เลยค่ะ พอมากดที่ชื่อเพลงนะคะก็จะมีค้นหาใช่ไหมคะตรงแว่นขยายค้นหาเราก็สามารถพิมพ์ชื่อเพลงที่เราต้องการได้เลยนะคะอ่าทุกคนก็ไปเพิ่มกันเองนะอ่าอันนี้ครูฟ้าออกไปก่อนนะ
It up in the city.
อ่าเมื่อเราได้ เพลงเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็
Got Chuck's on with Saint Laurent.
กดเรียบร้อยค่ะ อ่ากดเรียบร้อยนะคะก็รอสักครู่นะคะประมวลผลสักครู่นะคะ อ่าได้แล้วนะคะ ก็จะมีชื่อเพลงด้วย
Living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty.
อ่า อันนี้
Call the police and living it up in the city.
เรา ได้คลิปที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็กดที่ สามจุดค่ะ
Got Chuck's on with Saint Laurent.
บันทึก ค่ะ
Gotta kiss myself, I'm so pretty.
บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าทำอะไรได้อีกล่ะ
I'm too hot. Call the police and
เรามาดูตรงนี้ค่ะ ปรับสไตล์ค่ะอ่ะและอีกหนึ่งอย่างที่เราจะทำได้นะคะให้เรามาดูที่ปรับสไตล์ค่ะอ่ะกดที่ปรับสไตล์นะคะ
living it up in the city.
ให้เรามาเลือกเล่นดูเลยนะคะว่าเราจะเปลี่ยนชุด หรือว่า จะเปลี่ยนพื้นหลังนะคะให้เราดูได้เลยนี่ใครอยากจะเป็นคาวบอยนะคะ cowgirl อ่ะก็เลือกดูได้เลยนะคะ ว่าเราชอบสไตล์ไหนนะคะให้ทุกคนลองมาเล่นดูนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นกระบองเพชรแล้วก็จะเป็นแม็กทิกค่ะทุกคนก็อันนี้สวยนะครูฟ้าก็ชอบเล่นนะถ้าใครติดตามก็จะเห็นบ่อยนะคะอ่าวันนี้ครูฟ้าจะลองเปลี่ยนใหม่บ้างนะคะ มาเปลี่ยนจากเสื้อ ลายนะคะว้าวเป็นสูทนะคะแล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังนะคะอ่ากดสร้างค่ะ รอเขาประมวลสักครู่นะคะ เมื่อเขาประมวลเสร็จแล้วนะคะกดดูได้เลย อ่าเนี่ยทุกคนเห็นไหมเสื้อลายเมื่อสักครู่เปลี่ยนเป็นสูทหรูหราพร้อมกับบรรยากาศพื้นหลังที่หรูหรามากเลยนะคะอ่าเช่นเดิมจะเพิ่มเสียงก็เพิ่มได้อ่ะบันทึกนะคะเราชอบแล้วเราก็กดบันทึกค่ะ นี่แหละทุกคนสามารถไปเล่นได้เลยกากบาทค่ะสไตล์นี้ก็สวยนะคะแล้วคราวนี้เราอยากจะไปดูประวัติเรานะ ประวัติที่เราเคยคุยกับ Meta AI นะคะเราอยากจะไปดูให้เรากดที่สามขีดซ้ายมือนะคะตรงนี้ได้เลยแล้วก็มาดูที่ประวัติตรงนี้ค่ะประวัตินะคะ ก็จะมีการ สนทนานะคะที่ครูฟ้ามาคุยกับ เอ ไอ นะมาสร้างภาพเยอะแยะมากมายบอกเลยเยอะมาก แล้วก็ เรามากดดูได้เลยว่าเฮ้ยบางทีเรา เราอยากจะมาแคปหน้าจอนะคะไปแนะนำเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะครูฟ้าสร้างไว้เนี่ยค่ะเยอะแยะมากมายเลยเราสามารถย้อนดูอดีตได้เลยนะคะ อ่ะ ทุกแพลตฟอร์มก็เช่นเดียวกันนะ อย่าง Gemini นะคะ ก็ดูประวัติสามขีดตรงนี้ได้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วภาพ เอ ไอ นะคะ ณ ปัจจุบันนะที่ครูฟ้าถ่ายทำคลิปนะคะ เดือนตุลานะคะ สามารถโพสต์แล้วมีรายได้ ภาพ เอ ไอ ที่เราสร้างขึ้นเองตามจินตนาการของเรานะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้เท่ากับเท่ากับภาพที่เราถ่ายเองนะ แต่ถ้าเป็นภาพแบบนี้นะคะ บางบางทีนะ อ่า คนใช้เยอะนะคะ คนใช้เยอะ เพราะว่าทั้งพื้นหลังและชุดคนใช้เยอะนะ บางทีอาจจะมีการที่แบบ การเข้าถึงเท่ากันอาจจะได้ลดน้อยลงนะ แต่ถ้าเราคิดจินตนาการเองค่ะ ทุกคนก็จะได้เท่ากับรูปภาพที่เราถ่ายเองก็คือต้นฉบับ ก็จะได้เท่ากัน ดังนั้นใครที่เหรียญนิ่งนะคะครูฟ้าก็แนะนำให้เราปรับเปลี่ยนนะคะ วิธีการโพสต์เดิมๆนะคะ จะใช้ เอ ไอ บ้างแล้วจะใช้รูปเราบ้างนะคะ คะๆกันไปที่จะได้มีรายได้เข้ามานะคะสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่นะคะ
เพื่อนะคะ
ครูฟ้าน่ารักค่ะ